ครับนี่ก็เป็นผลงานการติดตั้ง อีกจำนวนหนึ่งของ ค่าย NGV Development เป็นหัวลาก บรรทุกก๊าซ เส้นทางวิ่งแหลมฉบัง ลำปางนะครับ สำหรับรถคันนี้ คอนเซปต์ คือติดตั้งโดยไม่ต้องการแปลงเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น เป็นระบบ TFC 4 นะครับซึ่ง รถคันนี้ ใส่ในอัตราส่วน 9:1 นะครับ โดยไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราติดถังด้วยกันทั้งหมด10ถังด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่า เติมครั้งเดียว กรุงเทพเชียงใหม่ยังเหลือนะครับ ซึ่งมาตรฐานของระบบคันนี้ ปกติ สามารถทำได้9:1นะครับสำหรับในทางตรง ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบว่า เราจะ เล่นกันอยู่ที่ 15:1 ในขณะที่ลอยตัว เราจะมาพิสูจน์ว่าสามารถทำได้ไหมนะครับ สำหรับรถคันนี้เป็น มาตรฐานไอเสียที่ยูโรทีนะครับ รหัส รุ่นเป็น FM 1A 344 แรงม้านะครับ ของบริษัทนะครับ SC Group นะครับ SC Carrier นะครับ เป็นซีรีส์500นะครับ รถคันนี้เป็นบรรทุกหัวลาก บรรทุกระดับ 50 ตันนะครับ คันนี้ก็เป็นคันหนึ่ง ในรถทั้งหมด 2,000 กว่าคันของบริษัท SC Group นะครับ ซึ่งบริษัทนี้เน้น ในเรื่องของการติดตั้งก๊าซในระบบ เชื้อเพลิงร่วมเท่านั้นนะครับ ไม่มีการแปลงเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผลคือเพื่อที่ว่า ต้องการ กำลังอัด 20:1 ในคอนเซปต์ของดีเซล เพราะว่าการแปลงเครื่องเราต้อง ไปลดปริมาตร ของห้องเผาไหม้ จาก 20 หรือ 18:1 ลงเหลือ 9:1 หรือ 10:1 นะครับซึ่ง การดัดแปลงทำให้ เครื่องยนต์ มีแรงบิดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> การใช้รถ ที่เป็นอัตราส่วน9:1เนี่ย มันจะไม่มีแรงบิด นะครับ เปรียบเสมือนว่า เรานำ ผู้หญิงมาแบกของเพราะฉะนั้นการแบกของก็ควรจะเป็นผู้ชายนะครับรถดีเซลอัตราส่วน20:1ก็คือว่า เราระเบิด ต่อหนึ่งครั้งที่หัวสูบเนี่ย อัดจาก20ส่วนลงเหลือ1ส่วน ฉะนั้นแรงบิดที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่า รถเบนซินมากกว่าเท่าตัว นะครับ เพราะฉะนั้น การเร่งขึ้นเขา และก็แบ่งน้ำหนักอัตราสิ้นเปลืองทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่แตกต่างไปจากพื้นฐานเดิม ฉะนั้นหมดห่วงได้เลยในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ ถ้าจะดีกว่า ดีเซลล้วนๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าระบบนี้เนี่ยการเผาไหม้หนึ่ง step ในห้องเผาไหม้เผาไหม้หมดจด ไม่มีการหลงเหลือ น้ำมัน ในห้องเผาไหม้ ซึ่งถ้าหากว่าน้ำมันหลงเหลือในห้องเผาไหม้เนี่ยผลเสียมันจะเกิดเพราะว่า น้ำมันที่หลงเหลือจะไหลตามร่องแหวนและลูกสูบสู่ก้นอ่างทุกๆครั้ง การไหลลงของน้ำมัน ดีเซลในห้องเผาไหม้ลงสู่ก้นอ่างทุกครั้งผลเสียที่เกิดก็คือว่า มันจะนำ ส่วนที่เผาไหม้หมดในเรื่องของขยะในส่วนของฝาสูบในห้องเผาไหม้นี่นะครับ บวกกับน้ำมันดีเซล ไหลลงสู่ก้นอ่างทุกครั้งที่ไหลลง ผลของมันก็คือมันจะไปล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องนะครับ การล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องมันก็จะทำให้การหล่อลื่นแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานเครื่องยนต์ ก็จะแย่ลงตามกันลงไปนะครับ หลังจากติดตั้งระบบ TFC4 แล้วเนี่ย การ เผาไหม้ในห้องเผาไหม้ใน1 step จะเผาไหม้หมดจด ไม่มีการหลงเหลือ ทำให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้น สะอาดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ อยากจะให้ท่าน ผู้ใช้ได้พิสูจน์ในขณะที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องจะสกปรกมากนะครับ เหตุที่สกปรกมากก็มาจาก การเผาไหม้ไม่หมดนั่นเองจะได้คิดนะครับว่า ไอ้สิ่งสกปรกที่อยู่ใน ห้องเก็บถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ การสึกหรอ หากว่าสึกหรอได้ขนาดนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ก็คงต้องเปลี่ยนในทุกรอบ1 ปีเพราะว่า สึกหรอแล้วทำให้น้ำมันเครื่องได้ดำขนาดนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะครับเป็นการสึกหรอเหมือนกับแบบ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนเนี่ยถูกกัดกร่อนลงมาจนมาเป็น คราบได้ขนาดนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เหตุผลก็คืออยากจะชี้แนะว่าเป็นจริงดังที่ทางเราได้ แนะนำหรือไม่ก็คือตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยสังเกต ได้เลยนะครับทุกครั้ง ที่เราเปลี่ยนถ่ายเนี่ยน้ำมันเครื่องจะดำมาก ผลที่เกิดว่าเกิดจริงหรือไม่นะครับ ว่าน้ำมันเครื่องมันจะใสขึ้น การเปลี่ยนถ่ายในครั้งแรกแรกก็อาจจะยังไม่ใสนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเกาะตามผนังของเครื่องยนต์เนี่ยซึ่งเกาะมาเป็นระยะ ที่ยาวนานมาก นะครับการเปลี่ยนถ่ายครั้งแรกก็อาจจะลดลงสัก 10% 20% แล้วนะครับ จนกว่ามันชะล้างขอบผนังของเครื่องยนต์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นว่า สะอาดจนไม่มีคราบเกาะในที่สุดนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถที่ใช้กับเรามานานๆเนี่ยห้องเครื่องยนต์จะสะอาดตลอดเวลานะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของคราบที่เกาะตามผนัง เมื่อเครื่องยนต์สะอาด และความร้อนไม่ขึ้น ก็คงตอบได้ว่า รถยนต์คันนี้ต้องทนขึ้นแน่นอนนะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับเครื่องยนต์สะอาด นั่นหมายความว่าอายุการทำงานเครื่องยนต์ต้องยืดขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อายุการถ่ายน้ำมันเครื่องก็ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราขอยืนยันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ Ngv Development ยืนยันเรื่องความประหยัดนะครับ ไม่ประหยัดไม่ต้องจ่าย รถพังทางค่ายเรารับซื้อรถตามสภาพตามปีนะครับต้องวงเล็บด้วยนะครับว่าซื้อในราคากลางนะครับ ขอบคุณนะครับ